ทุกคนวันนี้เราต้มไข่หวานกินแต่เราใส่เครื่องลงไปเยอะแยะเลยมีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด เห็ดหอมเห็ดหูหนูดำเห็ดหูหนูขาว หอมแดงเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่กรวดนะจ๊ะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปนี่เราใส่น้ำตาลใส่กรวดลงไปแล้วนะมีทุกอย่างเลยขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตอนนี้ เครื่องของเราเดือดเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะใส่ไข่ลงไปสองใบเราจะกินไข่จำกัดเพียงแค่สองใบนี่คือต้มไข่หวานสมุนไพรนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวไข่สุกมากินกันเลยตอนนี้ไข่เราสุกแล้วเป็นยางมะตูมด้วยไปใส่ถ้วยกินกันเลยจ้ามาเลยใส่ถ้วยเลยใส่ถ้วยเลยครับ นี่เลยพร้อมกินแล้วมาไปกินกัน เสร็จแล้วจ้าไข่หวานสมุนไพรมากินกันเลย เสร็จแล้วต้มไข่หวานน้ำตาลใส่กวดกวดกวดต้มไข่หวานน้ำตาลใส่กวดสมุนไพรนะจ๊ะสมุนไพรต่างๆขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด เห็ดสามอย่างมากินกันเลย ใส่น้ำตาลใส่กวดนิดเดียวนะอย่าใส่เยอะ เราจำกัดในการกินไข่ต่อหนึ่งวันไข่แดงกินแค่วันละสองฟองนะจ๊ะไข่ขาวกินเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ทุกคน อือหือ อร่อยเวอร์ มีเห็ดหอมเห็ดหูหนูดำหูหนูขาว นี่คือเห็ดหอม แต่น้ำตาลแค่พอหวานหวานนะจ๊ะจะใส่เยอะเดี๋ยวจะเป็น เบาหวานถามหานะจ๊ะทุกคนนิดเดียวพอพอหวานไปแล้วมานี่เลย กินกันไหม ร้อน ตาย กินไม่ได้ ร้อนมาก อือหือ แซ่บเวอร์เลย แค่นี้ก่อนนะ อือ หือ ร้อน กินกัน แค่นี้นะบ๊ายบายขอบคุณก่อนนะ